สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกม Avalar Avalar นะครับผม เกม Collectible ARPG นะครับผมเกมแนวอ่า ลุยด่านนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ Tag team สลับต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เหมือนจัดทีมลุยด่านประมาณนี้ นะฮะอ่ะ ไปดูกันเลยนะครับว่าด้านในมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับนี่ มารูปแบบของอัศวินนะครับผมก็ไปที่ตรง Adventure นะครับผม ด่านที่ อ่ะไปด่านนี้แล้วกันนะครับ ผ่านด่านก็ไม่มีไอ้นี่ให้นะ ไม่มีในเรื่องของสคริปต์นะครับก็ ลุยเอาอย่างเดียวอ่ะเข้ามาแล้วนะครับผมก็ทำการจัดทีมนะครับ นี่ก็จิ้มจิ้มเข้าจิ้มออกได้เลย นะครับตัวเกมอ่าคือมันจะ ดูก่อนนี้อ่ะอันนี้เป็น element element ต่างๆที่เขาบอกนี่ น่าจะเป็น combo ใช่ไหม อ่ะอะไรประมาณนี้มาลองดูกันเองแล้วกันนะครับไปลุย <coughs> โอเคนะครับ ก็ตัวเกมมี auto ให้นะครับผมคือเราก็ จมเนี่ยเล่นแบบนี้เลยแล้วก็ skill มันจะมีสาม skill นั่นหมายความว่าก็คือสามตัวละครนั่นเองนะครับเมื่อกี้ เพิ่มเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเข้ามาโจมตีแล้วก็มีท่าไม้ตายอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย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  นี่เรา หวดหวด หวดหวดหวด อะไรประมาณนี้เนี่ยเวลาเวลาโจมตี combo ชุเฮือเฮือ อืมจะตายจะตาย จัดการก่อนดีกว่าไอ้ตัวพวกมึงเนี่ย เอะกะ บึบมา เฮ้ยหลบทัน เฮ้ย ขึ้นเลย ตามด้วยท่า โอเค อ่ะประมาณนี้ก็คือหนึ่ง skill หนึ่งตัวประมาณนี้ อือมา มาดี นะฮะ ก่อน เดินตามลูกศรนะมันชี้ให้ไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นนะไม่ยากอะไรมากมาย ทำโจมตีหมู่ดีกว่า ล่อล่อมัน เฮ้ยชึบ นี่เราตามด้วยนี่ตามด้วยอือหือไม่ทัน ตามด้วยอันติ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็เน้นจัดทีม น่าจะต้องมีตามธาตุในด่านนั้นๆหรือเปล่าไม่ไม่มั่นใจนะ อาจจะได้เปรียบก็ได้เออนะครับ <coughs> โอเค ประมาณนี้ นะฮะก็ใครชื่นชอบแนวนี้ก็ จัดไปได้เลยนะครับผม โอเคมาดูระบบอื่นกันบ้างดีกว่าก็มี ผ่านด่านนะครับก็มารับของรางวัล เนี่ยน่าจะมีนี่นะ กดทีเดียวไปเลยนะ เออเรื่องอะไรเพื่อน โอเคครับผม นะก็จะมีด่านโหมดอื่นๆด้วยนะครับด้านบนนี่คืออะไรวะ อ่าโอเคก็จะมีพวกอีเวนต์นะครับเนี่ยเราไหนๆเข้ามาแล้ว อ่าอีเวนต์รับของรางวัลอะไรเงี้ย อันนี้คือไปอีเวนต์ใช่ไหมเนี่ย <coughs> โอเคไปอีเวนต์อ่ะ อีเวนต์ก็อีเวนต์นะครับเขาให้ใช้ตัวนี้ มันโจมตียังไงของมันวะ เอาเป็นฮิวอ่ะ มามา อือหือ ยืนทำไมยืนมึนทำไม นี่ น่าจะเป็นอีเวนต์ในการทดลองการใช้ตัวละครมากกว่า นะครับน่าจะเป็นเช่นนั้น โอเค นะครับผม อ่าต่อมาครับผมเป็นในเรื่องของอ่านี่ อันนี้นะครับน่าจะเป็นพวก dungeon เอาไว้ ลงดันเก็บทรัพยากรเอาไว้อัพตัวละครนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็ยังมี World Boss Arena ด้วยนะครับก็ยัง Coming Soon อยู่นะก็ไปลองรอรออัปเดตเอาแล้วกัน นะครับตัวเกมครับผมเราจะมาดูในเรื่องของการ เปิดกาชากันเลยนี่เป็นไงเท่กันมาเลยนะครับก็เนี่ยฮะอันนี้เห็นไหมเขาให้ลองใช้ นะครับเมื่อกี้ ก็มีให้เปิดกี่อัน มีทั้งตัวละครทั้งอาวุธด้วยนะ อันนี้ limited คืออะไรวะ อ่ะผมลองกดดูแล้วกันนะครับมันใช้แค่แปดใช่ไหม อ๋อนี่ไง list list ตัวละครที่น่าจะ น่าจะมีโอกาสออกนะไปครับผม การเปิดกาชาเกมนี้ฮะ วิ่ง อลังไหมล่ะอลังไหมล่ะ อาวุธมาเลย อืม หนึ่งตัวละครนะครับ อ่ะ เปิดต่อครับผมในเมื่อ skip ไปเลยแล้วกัน เนี่ยนี่มีแล้วนะครับ เปิดต่อเนื่องสิครับ มันบอกว่า beginner ในตัวละครใหม่มาอ่าหมดแล้วนะครับ ให้เปิดแค่นั้น นะครับ จากนั้นก็มีตัวละครตัวนี้ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นเลทแบบ <coughs> มีแต่คนอื่นอยู่ด้วยเนาะ เปิดนี้ดีกว่า มา อืม ได้ทัดไฟ นะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็ไปที่ character ครับผมในการอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็จะมี status นะฮะ แล้วก็มีตัวนี้ level up นะครับ ก็ สามารถอัพ level ได้เลยนะครับ ก็คือถ้ามีเจ้าของอัปเกรดตัวละครนะครับ ต่อมาอันนี้ฮะ ก็คือเป็นการอัปเกรดดาวนะครับผม weapon นะครับ สามารถเปลี่ยนดาบ ได้นะครับ ดาบก็จะเปลี่ยนไปด้วย ก็ ดูว่ามันจะมีความสามารถที่ ชอบหรือว่าตรงกับตัวละครหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถ enchant ได้ด้วย นะครับ แล้วก็สามารถอัพดาวได้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น refund ใช่ไหม refine หรืออะไรเนี่ย ไม่มีของนะครับ ตามนั้น ไม่รู้คือทำอะไร อ่ะ อาวุธครับผม ไม่ใช่ ชุดเกราะ นะฮะ ก็เลือกใส่ได้เลยถ้ามีนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ตัวละครที่ได้มาใหม่นี่ อันนี้เป็นสาย Attack นะครับ ผมอัพเลยละกันนะครับผม เพราะว่าสีทองนะฮะ ก็น่าจะต้องเกร่ง แล้วก็อัดเลเวลไปเลย อาจจะไปลองเลยกันนี่ อ่า อะไรเนี่ย น้องก็เป็นสายน้ำแข็งเหรอ ไอสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเล่มนี้แหละ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นนัก Sorcerer นะฮะ Sorcerer นะ อ่า น้ำแข็งอีกแล้ว แล้วก็ไฟนี่ อัพสิครับ โอ้ นี่การอัพ skill ครับผม ก็ถ้ามี point อะเผยอะไรให้อัพก็อัพไป นะครับ นี่เป็นของของให้อัพ อืม นะฮะ แต่ละตัวก็จะไม่มีนะ เพราะว่าต้องต้องรอของก่อน <laughs> เฮ้ย นี่ดาบคู่อ่ะ ไม่ใช่ปะวะ ไม่ใช่วะ ลืมไปมันถือดาบมือมือเดียว อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ธาตุลมใช่ไหม ไฟ ไฟฟ้านะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง ไฟนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น shop นะครับ เราก็เลือกดูได้เลย ถ้าใครอยากจะเติมก็เติมไป มีของฟรีก็ก็มารับฟรีกันนะครับ ประมาณนี้ เติมยังไงไม่รู้นะ ลองไป เติมเติมเอาแล้วกันนะฮะ โอเค ต่อมากระเป๋าเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก ดูไอทงไอเทมนะครับ เราจะเหลือจะอัปเกรดหรือจะ อันนี้คืออะไรวะ ขายใช่ไหมอ่า ขายแน่นอนอันนี้ ต่อมาครับของครับผม ถ้าอันนี้เหมือนของเอาไว้อัพ สโก skill ป่ะวะ ไม่ใช่นะ อาจจะเป็นของไว้ตีบวกอันนี้ไว้อัพ skill แน่นอนเห็นไหมเพราะว่า เมื่อกี้ใช้อัพ skill ของ อ่าไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวล่างเนี่ยอ่ามีอีกแล้วเห็นปะ เมื่อกี้เพิ่งอัพมา อะไรประมาณนี้เอ้ยเพิ่งเพิ่งแลกของมานะครับด้านซ้ายก็จะเป็นพวก Battle Pass บลาบลานะครับ ทั้งหลาย นะครับผมแล้วแต่ว่าจะเติมไหมนะครับ ตามนั้น แล้วก็อันนี้คือซื้อครั้งแรกได้น้องคนนี้นะครับ ประมาณนั้น อีเวนต์นะครับผมก็ ดูได้เลย Ranking Award นะครับ ก็คือเอ้ย Rank Award Rank Reward สิเออนะครับ เป็นเลเวลนั่นเอง กี่เลเวลเนี่ย เชดโดหรือเจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนั้น โปรไฟล์เราไม่มีอะไรมากก็มีพวกแค่เข้าไป setting เลยอ่ะอ่านะครับ ปรับภาพ ไฮเฮยก็แล้วแต่นะครับผม ภาษาก็มีเท่านี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ ลองด่านนี้ นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะจัดทีมแบบ ยังไงดี ไฟน้ำแข็งสายฟ้า บวก ท่านี้มันจะได้อันนี้เหรอ <laughs> หรือยังไง ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวจัดตามความชอบก่อน มา มันต้องหนึ่งตัว หรือน้ำแข็งหมดเลยดีวะ มันจะดีไหม อ่ะ ลองดูแล้วกันครับผม ทีม Attack หมดเลย มาครับผมนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟัน โอ้โห ใช้ skill ได้สองทีนะ โอ้โห ฟันรัวดีว่ะ นี่ตัวเดิมของเรา อย่างนี้ โอ้ บัก <laughs> บักเลยเครื่องกืด อ๋อ นี่นี่นี่ แดดมี หมดด้วยนะ เฮ้ย โอ้โหว้าบัตรสัตว์ด้วยว่ะ มาดิ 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 ไป ต่อเนื่อง หวด หวดสกิล หวดอันเตะ โอ้โห เป็นไง เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า โชว์อันติตัวนี้สักทีดิ หวด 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 อะไรเอ่ย มาดีครับ โอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบแนวนี้จัดไปนะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง นะฮะ ก็อันหนึ่งยังไม่ได้ปลดล็อกด้วยนะครับผม เออ นี่ อ่า ลองดูที่แป๊บนึง แป๊บนึง ด้านบนเขา อ๋อ เป็น เป็นคล้ายๆทางลัดเข้ามาที่ ที่ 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 นี่แหละ ทางลัดเลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ไปลองกันดูนะ ถ้าชอบก็จัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปละ